ไปดูกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะกำลังดึงดูดสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ ดูตัวคุณก่อน คุณน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ Knight of Cup เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Page of Wands เป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ ชาวธาตุดิน หรือเก้าเหรียญนั่นเอง ด้วยไพ่ The Star คุณเป็นคนที่มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่ดี รักตัวเองเป็น แล้วก็มีเรื่องราวอะไรในชีวิตมากมายที่คิดอยากจะทำ เป็นคนเจ้าโปรเจกต์ก็ได้ ชีวิตคุณน่ะ มันผ่านในเรื่องราวของอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็มองว่า ทุกอย่างมันต้องผ่านไปได้แหละ เมื่อมันพ้นในเรื่องราวของ การใช้กรรม แต่ทีนี้ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่รักตัวเองเป็น แล้วก็มีมุมมองที่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นน่ะ ก็มองว่า ทุกคนก็ต้องเจอ เพราะฉะนั้นการเจอของคุณน่ะ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปหรอก แค่เพียงว่า พอเจอเสร็จแล้วเนี่ย จะทำยังไง ให้กับสิ่งสิ่งนี้ มันสามารถไปต่อกับชีวิตได้ และที่สำคัญก็คือ คนรอบข้างของคุณน่ะ เป็นคนที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ คุณมองว่า กำลังใจทุกวันเนี้ย คุณได้มาจากใครหรอ ตัวเองเป็นที่หนึ่งเลยอ่ะ ให้ตัวเองเป็นกำลังใจที่สำคัญ เวลาคุณเจ็บปวดหรือคุณได้รับบาดแผลอะไรมา ไม่ว่าจะจากเพื่อนร่วมงานจากคนรักที่หักหลังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะเยียวยาตัวเอง แล้วก็ เป็นคนที่คิดบวก สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะร้องไห้กี่ครั้งกี่หน ก็จะลุกขึ้นยืนได้เสมอ แต่จะไม่ค่อยบอกใครว่าตอนนี้นะ ฉันโซแซดนะ ฉันเสียใจนะ ฉันไปเจอนู่นนั่นนี่ ไม่จำเป็นปะ คุณมองว่า เมื่อมันผิดหวังได้ มันเสียใจได้ ตัวเองอะเป็นคนเลือกในสิ่งสิ่งนั้น ตัวเองนั่นแหละ ที่จะต้องแก้ปมนั้น ไม่ต้องให้ใครมาช่วย เดี๋ยวมันจะยิ่ง พันละวันพันละเกไปกันใหญ่ <laughs> บางครั้งคุณก็เป็นคนที่ ก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นน่ะ ก็มองว่าชีวิตจะคิดอะไรให้มาก มีความสุขได้ก็มีความสุข ทุกข์ได้ แต่ไม่ควรจะต้องยาวนานขนาดนั้น ก็ต้องลุกขึ้นมา เนี่ยมีพลังงานของการเยียวยาตัวเองเป็น ทีนี้ไปดูเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นเป็นอย่างไร เขาคนที่คุณรู้สึกเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่หนึ่งแหละ เป็นในเรื่องราวของการที่คุณดึงดูดเขาเข้ามา เพราะอะไรด้วยไพ่ Devil ไพ่ Devil เนี่ยมันก็คือพลังงานที่มันเป็นห่วงโซ่พันธนาการกันใช่ไหม เอาขึ้นมาดูไม่ได้ <laughs> มันเป็นภาพที่มันไม่ค่อยโอเค มันเลยทำให้คุณดึงดูดเขาเข้ามา หรือมันเป็นพลังงานของคู่ทุกข์คู่สุข มันไม่ใช่คู่ สุขซะอย่างเดียว จะทุกข์ตลอดก็ไม่ใช่ นั่นแสดงว่าคุณและเขาอ่ะมันมีในเรื่องราวของบุญและกรรมร่วมกันมาเลยได้ดึงดูดเข้ามา แต่ในช่วงเวลาที่ดึงดูดเข้ามาเนี่ยตัวของเขาเนี่ย ก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จะสามารถ ทำงานในความสัมพันธ์ได้มากขนาดนั้น ด้วยไพ่เก้าไม้เนี่ยมันยังมีเรื่องที่เขาอ่ะยังจะต้องสะสางอะไรอีกเยอะแลว่าเขาจะเหนื่อย ขอพักก่อนในเรื่องของความรักแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะเขาชอบมากเลยด้วยคุณอ่ะเป็นเหมือนไข่มุกอ่ะในเปลือกหอยอ่ะมันเป็นอะไรที่มันหายากไหมล่ะหายาก ไม่สามารถที่จะหาได้อีกแล้วเขารู้ถึงคุณค่าของคุณ แต่ตัวของเขาเนี่ยมันเป็นคนที่ ไม่ชอบอธิบายอะไรเยอะ ไม่ชอบพร่ำเพ้อพรรณนาจะไม่พูดแต่ถามรู้สึกมันคือความรู้สึกภายในที่เกิดขึ้นของทรง The Emperor The Emperor เนี่ย เขาพบเจอในสิ่งที่หนักๆมาในชีวิตมากมาย รู้หมดแหละว่าทุกข์ขนาดไหน สุขเป็นยังไงก็พยายามที่จะอยู่ให้ได้เป็นแบบทั้งทุกข์ทั้งสุขรับมือมันให้ได้ เขารู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยเขามีความเป็นห่วงคุณด้วย นั่นก็คือพลังงานมันเชื่อมโยงกันเป็นห่วงคุณในเวลาไหนเหรอในเวลาที่บางครั้งเนี่ย เขาล่วงรู้อารมณ์ของคุณได้ว่าคุณกำลังต้องการกำลังใจในเวลานั้นแหละคือสิ่งที่เขาเป็นห่วงคุณ ในใจของคุณอาจจะมองว่า ไม่เคยได้รับรู้เลย พลังงานเขาเป็นแบบนั้นแต่การแสดงออกของเขา มันไม่เคยแสดงออกมา คนคนนี้มีความเป็นห่วง คนรอบกายเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาญาติพี่น้อง แล้วก็คุณ เขาก็มีความเป็นห่วง เขาไม่สามารถที่จะ เดินออกจากชีวิตคุณได้ มันก็มีนะบางครั้งที่เขารู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันมีค่าจริงแหละ แต่คุณก็ควรจะอยู่ในจุดที่มันมีค่าแบบนั้นน่ะเขาไม่อยากจะดึงคุณลงมา เพราะเขามองว่าตอนเนี้ย ชีวิตของเขามันยุ่งเหยิงเหลือเกินน่ะ มีใจแต่ไม่สามารถทำงานในความสัมพันธ์ได้ แล้วก็ไม่อยากที่จะพูดอะไรให้คุณจะต้องกังวลใจว่าเหมือนกับการให้ความหวังอย่างเงี้ย หลายครั้งเลยอะที่เขาคิดแล้วเขาก็อยากที่จะไปคนเดียวเนี่ย ไปไหนก็ได้ ถ้าสมมุติว่าทำงานร่วมกันอยู่อะบางครั้งเขาอยากจะลาออกเลยนะ เพื่อไปหาเส้นทางชีวิตของเขา ไปทำอะไรก็ได้ ซึ่งไม่ต้องมีการ ผูกพันหรือมีพันธะหัวใจกับใครอะมันจะง่ายกว่า เพราะเดี๋ยวพอเวลาทำเข้าจริงอะตัวเขาเองก็ยากนะที่จะเดินออกมาได้ เพราะมันมีความผูกพันกับคุณ เพราะด้วยไพ่ King of Cup ยังไงก็ผูกพัน หลายต่อหลายครั้ง ที่เขาพยายามที่จะตัด ความรู้สึกออก แต่ด้วยพลังงานของ9เหรียญ พลังงานของการที่คุณรักตัวเองเป็นและเป็น The Star เนี่ย มันดึงดูดได้แบบมหาศาลมาก <laughs> ก็เลย เขาจะไปอยู่แล้ว ก็ดึงเขากลับมา คุณไม่ได้ไปเรียกเขาขนาดนั้น แต่มันเป็นการดึงโดยพลังงาน ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวไง รักใครก็รักจริง ชอบใครก็ชอบจริงแหละ ไม่ได้กลัวถึงความผิดหวัง แต่ จะทำให้ได้รู้ว่ารู้สึก พลังงานตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินออกจากชีวิตคุณได้เลย เพราะเขารู้ ว่าถ้าเดินออกจากชีวิตของคุณเนี่ย The Tower ตัวเขาเองเนี่ยแปลกเอง ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ไม่สามารถที่จะทรงตัวได้เสียศูนย์ไปเลย คุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาอะ เขาเฝ้ามองดูคุณโดยตลอดนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าคิดว่าเขาไม่ได้ดูนะ เขาดู แต่เขาไม่อยากที่จะให้คุณได้รู้ว่าเขาเฝ้ามองคุณ Wheel of Fortune โชคชะตาวาสนาของคุณได้มาแล้ว คนคนนี้เป็นโชคชะตาวาสนาของคุณด้วยไพ่ The Lover คุณกำลังดึงดูดคู่เข้ามา มันเลี่ยงเป็นอย่างอื่นไม่ได้ Wheel of Fortune ดึงดูดทรัพย์ ช่วงเนี้ย Lucky in Game Lucky in Love ถึงแม้ว่าดึงดูดแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องลงตัวมารักกัน มาอยู่ด้วยกันก็จริง แต่มันจะไม่ใช่เป็นปัญหารักสามเศร้าอย่างแน่นอน เพราะไพ่กลับหัว มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจ ในช่วงแรกๆเท่านั้นเองว่าทำไมคนคนนี้ เขาไม่ชอบเราเหรอ เรามีอะไรที่ไม่ตรงใจเขาหรือเปล่า จะบอกว่าไม่ใช่ ด้วยไพ่ The Lover เนี่ย คุณเป็นคนที่ตรงใจเขามากๆ เหมือนกับคล้ายๆเป็นคนในฝันของเขาอะ แต่จังหวะชีวิตมันยังไม่ใช่ มันยังเป็น The Moon เขายังเดินสู่เส้นทางเป้าหมายยังไม่สำเร็จ หรือยังไปไม่ถึงจุดที่เขาอะมองเอาไว้ว่ามันจะต้องไปต่อให้ได้เยอะกว่านี้ก่อน เขาถึงที่จะเข้ามาเสนอความรักเสนอตัวยัดเยียดตัวเขาให้กับคุณน่ะ อย่างนั้นเลย แต่ระหว่างเนี้ย เขาก็ปลูกต้นรักอยู่นะ เนี่ยเขารดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ถึงแม้คุณจะมองว่า นิ่งเงียบไม่มีอะไร แต่ในใจของเขาอ่ะ มันมีแต่คุณนะ เขาจะขาดคุณไม่ได้ พลังงานของเขาต้องการความรักจากคุณ คุณเป็นพลังงานที่มีความสุขล้น ความสุขเนี้ย มันกระจายไปจนทำให้คนที่เป็นคู่อ่ะ เขาอยากที่จะได้ แต่บางครั้งเขารู้นะว่าตัวของคุณน่ะเป็นคนที่ เข้าใจยาก แล้วเขาก็เข้าไม่ถึง ด้วยไพ่ High Priestess เนี่ย บ่งบอกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง บางครั้งเขาก็มองคุณออก บางครั้งเขาก็มองคุณไม่ออก เขากลัวว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาพร้อมเนี่ย เขาไปเสนอความรักให้กับคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องการ เพราะ คุณเป็นคนที่ บางครั้งก็เอาแต่ใจหรือเปล่า หรือบางครั้งก็ ไม่ได้ต้องการ เหมือนกับอารมณ์คือ งอนหน่อยๆอ่ะ ในช่วงเวลาที่ฉันต้องการเธอไม่มา แล้วพอเวลาฉันไม่ต้องการเธอแล้วเธอจะกลับมา มาทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่เขากลับมองว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึก คุณเป็นตัวตนของตัวเองอะ อะไรที่ชอบก็พูด อะไรที่ไม่ต้องการคุณก็กล้าที่จะปฏิเสธ อันเนี้ยเป็นข้อเด่นนะ ไม่ใช่ว่าเป็นข้อที่ไม่ดี ไม่ได้เขาเรียกว่าจะต้อง ทำตามเขา เอาใจเขา เอออไปตลอด กล้าที่จะปฏิเสธอันเนี้ย เขามองว่าเจ๋ง เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวต่อไปถ้าได้คบกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันจะเป็นอีกหนึ่งเสียง หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ตัวของเขาอะ มีคนคอย สแกนนะ เพราะบางอย่างเขาก็เข้าใจว่าเขาก็ไม่ได้ถูกต้องซะทุกอย่าง เขาต้องการอย่างนี้ คนที่คอยช่วยดูแลเขาด้วยในเรื่องราวของความคิดหรือการกระทำอะ แล้วคุณดึงดูดอะไรเข้ามาอีก ไพ่สองไม้ เขาคนนี้เป็นคนแดนไกลหรือเปล่า 10ถ้วย ดึงดูด ความรักที่มั่นคงเข้ามา เตรียมตัวไว้ได้เลยนะ ใครอ่ะที่เคยผิดหวังรักคุดอ่ะ จะไม่เกิดขึ้นแล้ว เพราะพลังงานของคุณดึงดูด โอ้โห ไพ่เดอะซัน พอเหอะ ดึงดูดแต่ความรักและความรักครั้งเนี้ย เป็นความรักที่ดีที่สุดที่คุณจะได้เจอ เป็นความรักครั้งสุดท้ายก็ได้ เพราะมันไม่มีอะไรใหญ่มากไปกว่าเดอะซันแล้วไง ในวันที่ตัวของคุณน่ะอาจจะเคยเป็นแบบผิดหวังเสียใจมามากอะ อยู่ในหลุมเนี้ย มันไม่มีทางหรอกที่ฉันจะได้เจอคนรักที่ดี คนรักที่ใช่อะ เจอกี่ทีก็เหมือนเดิม เลิกคิดแบบนั้นนะคิดบวกไปเลย นับตั้งแต่นี้ฉันจะเจอความรักที่ดี คนที่ใช่ และเขาก็กำลังที่จะเข้ามาด้วยจริงๆ นี่คือไพ่ของการเดินทางนะ การเข้ามาของเขาเข้ามาเป็นแบบ passion เขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์ โอ้โห ไพ่ The World เพราะคุณไปเติมเต็มเขาอะ เติมเต็มเขาได้มากที่สุด แต่ก่อนเนี้ยเขาอาจที่จะมีตัวเลือกหรือยังทำตัวลับๆล่อๆอยู่แถวๆต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ย ช่วงตอนนั้นเขายังอยู่ในจุดจังหวะของชีวิตที่ยังไม่ดี หรือเขายังมีตัวเลือก เขายังมีในเรื่องราวของคนเก่าๆในชีวิตก็ได้ ยังไม่ได้จบ แต่พอทุกอย่างผ่านการเคลียร์แล้วอ่ะ เขารู้เลยว่าคุณอ่ะคือคนที่เขาต้องการ คุณอ่ะเป็นคู่ของเขา และเขาก็มั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องได้รับความยุติธรรม ถ้าคุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมจากเขา นับตั้งแต่นี้คุณจะได้นะ อีกไม่นานเนี้ยนะไพ่ Judgment บอกว่าชัวร์แน่นอนที่สุด มันเป็นไพ่ของการตัดสินและ คุณเป็นคนที่ดี คุณจะต้องได้รับความรักที่ดีๆ จากคนที่ดีๆ โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่ ไพ่สี่ไม้จะหมายถึงอะไรอ่ะ การรอคอยถึงจุดสิ้นสุด การได้แต่งงาน มันจะเวอร์ไปไหนเนี่ย การได้ลงตัวในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย จากที่เจ็บสุดๆ ต่อไปก็จะดีสุดๆ มีความสุขสุดๆ เตรียมให้พร้อม ณ ตอนนี้นะ คุณภาวนาไปเลย คุณ manifest ไปเลย ว่าคุณอยากได้อะไร คุณจะได้ มันเป็นในช่วงจังหวะชีวิต ในความเป็นจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ความสับสนในใจของเขาอ่ะ มันได้หมดหายไปหมดแหละ และเขาได้วางแผนไว้แล้วว่าเขาจะครอบครองตัวคุณอย่างแน่นอนด้วยไพ่สี่เหรียญ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ โอ๊ยไม่ใช่ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้หวง ขี้หึง ไม่ใช่เจ้าชู้ เจ้าชู้หมดไปแล้ว ตอนนั้นที่มีตัวเลือก แต่ตอนเนี้ยเขาเลือกคุณแล้วในใจของเขาอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณดึงดูดมาในช่วงนี้ การเงินที่ดี โชคลาภ และความรัก เน้นไปเลย เดี๋ยวเดือนหน้ายิ่งสวยใหญ่ คนที่มีอีโก้อะที่คุณมองว่ายากอะเขาจะกลายเป็นสิงโตให้คนมาลูบจมูกแบบเย้อะไรอย่างเงี้ย เป็น10เหรียญ เป็นครอบครัว เป็นความมั่นคง แล้วก็การเงินดี คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาพร้อมกับทรัพย์นะ เขาต้องการให้คุณมีความสุข เขาต้องการดูแลคุณ เขาเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง ไม่ค่อยได้ใช้เงินสักเท่าไหร่ การใช้ของเขาจะมีคุณค่ามากๆ เขาจะเก็บไว้เพื่อคนรัก อารมณ์ของความรู้สึกมันมีความผูกพันกันเหมือนกับคนรักเก่าจากอดีตชาติวนกลับมา คุณเองก็น่าที่จะรู้สึกว่าเวลาพูดคุยกับเขาเนี่ย มันคือความผูกพันกันนะ มันเข้าใจได้แค่เพียงสองคน และนับตั้งแต่นี้ไปอ่ะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีไปตลอด เพราะทั้งคู่เห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ด้วยไพ่ Temperance นะ นั่นก็คือว่ามันจะดียาวไปโดยตลอดนะคะ แต่ทุกอย่างมันจะต้องผ่านการเรียนรู้ด้วยไพ่สามเหรียญ เขาต้องการเรียนรู้คุณ เขาต้องการที่จะปลอบโยนคุณ ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ไม่สบายใจ เขาอยากที่จะเข้ามา support ความรู้สึก และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาอะ ประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ นะคะ เขาเข้าใจได้ว่าวันที่เขาแย่ๆนั่นน่ะ เขาได้กำลังใจจากคุณ เขามองคุณเป็น The Empress The Empress เนี่ยก็คือ เป็นคนที่ใช่แล้วแหละ มีอะไรที่มากไปกว่านี้ไหม ไม่มีแล้ว ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ The Empress มันคือที่สุดของชีวิตแล้วที่เขาใฝ่ฝันไว้เขาอยากได้ คำแนะนำจากไพ่ ถ้าใครเคยเจอกับความรักที่ไม่ดีมา มันจะไม่ได้ดึงดูดความรักแย่ๆแบบนั้นเข้ามาแล้ว มันสิ้นสุดแล้ว มันหมดแล้ว ให้กลับมารักตัวเองได้เลยช่วงนี้ฟิตอะไรได้ฟิตเลยนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะสิ่งที่ดีๆอ่ะกำลังจะเข้ามา คุณดึงดูดเข้ามา สิ่งที่มีค่า คนที่ดีๆ คนที่มีค่า คนที่อยู่ในใจคุณเนี่ย จะได้เริ่มต้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์กัน การมาหา การได้ take action ในรูปแบบที่ว่าจริงจังจริงจังอย่างนั้นน่ะ คุณไม่ต้องนั่งเบื่อ คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว คุณจะได้ลงจากคานสักทีนึง คุณจะได้รับ สิ่งที่สวยงามที่สุด นั่นก็คือความรักของคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่นั่นเอง ด้วยความที่คุณเป็นคนเด็ดขาด คนเป็นคนซื่อตรง คุณเป็นคนรักจริง และก็เป็นคนที่ไม่ได้กลัว กับความเสียใจอีกต่อไป มันก็เลยดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูไพ่พี่พันตา ไพ่พี่พันตาจะบอกอย่างไรบ้าง ไพ่พี่พันตาบอกว่าไม่ต้องกลัวความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่3หรืออะไรจะไม่เกิดขึ้น ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องโทษตัวเอง เพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ซ้อน คุณเป็นคนมีบุญ คุณเป็นคนชอบทำบุญ ตอนนี้คุณอาจจะนั่งสมาธิให้คุณภาคภูมิใจไปได้เลยนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ป๊าพิฆเนศเขาเป็นคนที่ดูแล และคุณและเขาเนี่ยเป็นบริวาร นั่นแสดงว่ามีความเป็นคู่เกิดขึ้น ให้คุณนั่งภาคภูมิใจได้เลยว่า คุณเป็นคนที่มีค่า คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่เลือก แล้วคุณก็จะได้เลือก ดึงดูดในสิ่งที่ใช่เข้ามานั่นเองนะคะ ตอนนี้ถ้ารู้สึกเดียวดายไม่ได้เดียวดาย เพราะอีกหน่อยคุณจะต้อง มีครอบครัว เป็นคู่บุญคู่บารมีนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูในช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญกันนะ ว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน ในวันที่คุณมาดูดวงเนี่ย จะบอกไป เดือน 6 มิถุนายน เดือน 7 กรกฎาคม เดือน 3 มีนาคม หรือ 3 วัน 3 สัปดาห์ 7 วัน 7 สัปดาห์ 6 วัน 6 สัปดาห์ หรือวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 3 ของเดือนก็ได้นะคะ ไปดูคำแนะนำจากพี่แมวนางฟ้ากันหน่อยสิ พี่แมวนางฟ้าจะบอกว่าไง อันเนี้ยสำหรับมาใหม่น่ารักมากเลย 120 บาท เห็นไหม เขาใส่ปลอกคอฮารุฮารามแบบ ทรงเครื่องซะ พี่แมวนางฟ้าจะบอกนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็คือการเลี้ยงดู เขาต้องการที่จะ take care คุณ ต้องการดูแลคุณ กลิ่น คุณอาจจะเป็นคนที่มีกลิ่นกายหอม แล้วเขาก็ยังคง ติดกลิ่นคุณอยู่ ถ้าบางคนนะได้เจอกันแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้เจอนะ เตรียมไว้ได้เลยนะ มันจะมีในเรื่องราวของการ skinship กันอยู่ใกล้กัน แล้วก็ relaxation ตอนนี้คุณสบายๆกับชีวิตไม่ต้องเครียดขนาดนั้นนะคะ เข้าป่า คนคนนี้อาจจะชอบในเรื่องราวของ adventure การเดินทาง อย่างนี้ abundance มันจะเกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น ความเป็นครอบครัว Family นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังสมัครเป็นสมาชิก ได้ถวายดอกบัว ถวายดอกดาวเรือง หนูมูสิกา นกคู่ ให้กับพระแม่ลักษมีแล้วก็ปลาพิฆเนศนะคะ ก็ใต้คลิปเนี่ยก็จะมีตะกร้ากด สั่งซื้อค่าคอมมิชชั่นแพนได้นำมาหักได้ทำบุญร่วมกันอีกนะคะทุกการสั่งซื้อการดูดวง add ไปที่ pancakecooking ไม่มี at sign ฝากดูคลิป 1 นาทีแล้วก็ 3 นาทีกันด้วยนะคะหนังสือไพ่ตอนนี้ก็จัดโปรไป ทั้งหมด 350 บาทรวมส่งแล้วลดไป 100 บาทแผ่นทองพระแม่ลักษมีแล้วก็ปลาพิฆเนศจาก 149 ก็จะเหลือ 100 บาทไม่รวมค่าส่งจะสั่งหลายๆรายการแล้วก็ส่งทีเดียวเลยก็ได้ 50 บาทนะคะคิดแค่ครั้งเดียวไม่ได้คิดรายชิ้น แล้วก็ถ้าใครรู้ตัวว่าอยู่ห่างไกลก็เพิ่มมาเลย 30 บาทไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นนะคะ ทุกวันนี้ก็นำในสิ่งที่พวกคุณดูกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แพนก็จะได้ค่าโฆษณาดูโฆษณาเนี่ยก็ได้บุญเยอะด้วยนะทำกันได้ง่ายๆไม่ยากเลย ทำด้วยใจมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นได้บุญเหมือนกันนะ มันเป็นสิ่งที่ดีดูอย่างไรให้มีความสุขก็ต้องดูไพ่แล้วก็ได้บุญไงวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย